มาเด้อพี่น้องค่ะ
ว้า
แซ่บพี่น้องค่ะ พริก อร่อย สุกกับไม่พี่น้อง
หู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะในช่องกินกับแพทนะพี่น้องจ้าวันนี้ได้ส้มปลาพี่น้องค่ะ อันนี้แพทอบเรียบร้อยนะคะ
งามเนาะ
แล้วก็อันนี้เป็นดิบนะคะ พี่น้องค่ะ
มีทั้งดิบและสุกค่ะดิบแต่ก็เป็นส้มแล้วนะคะ
มีอันพี่น้องส่งมาให้เนาะค่ะขอบคุณหลายๆแต่ว่าแพทหาอัน
จ้ะ
แชทบ่พ้อก็เลยบ่ได้ทักไปขอบคุณเพิ่นอีกเนาะพี่น้อง
จ้ะ จ้ะขอบบุญขอบคุณพี่น้องได้หลายเด้อค่ะ
ง่ายไง
<laughs> ที่เอ็นดูส่งมาให้กิน วันนี้มากับใครคะ
น้องอะไรคะ ค่ะพี่น้อง
พี่น้องคะ แซ่บๆอ่ะ
ปั้นข้าวค่ะ
เอา <laughs> ป้อนในเขาละ คิดอยากเนาะจ้ะ จำแจวน้ำพี่น้องค่ะมาเด้อพี่น้องค่ะ
ว้า
กองเคี่ยว แซ่บพี่น้องค่ะ พอดีกิน
ส้มกำลังดี
พริก อร่อย สุกกับไม่พี่น้องค่ะนี่ค่ะมีสุกด้วยนะคะดูค่ะ แซ่บจ้ะ
มา ฟองขึ้นปาก ฟองขึ้นปาก ฟอง
แซ่บหอม
วันนี้เรามากับใครมาหมา
มากับใครคะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ชื่ออะไรเนาะ
ชื่ออะไรแนะนำตัวสิ น้องอะไร
ไม่รู้
น้องเจ้าขือหรือเปล่า
เลยจะคว่ำมือ ลาปลาไปเลย
ยายนวลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร
แซ่บเนาะ
ปลาลาปลาลา
ดูม้าจะใส่พริก
แม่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 
อร่อย สำหรับเมนูแล้วหมักดิบด้วยจ้ะแซ่บ พอดีกินด้วยจ้ะ อ๋อ นึกว่าไปแล้ว แบบจำแก้วพี่น้องค่ะ
มาเด้อพี่น้องค่ะแซ่บค่ะกินกับข้าว กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี
ส้มปลาตอนจ้ะ
ใส่บักพริกไปเลย
หู
อืม
มันตาเสียหนู
อ๋อคุณก็
จ้ำพริกพี่น้องคะ กินกับพริกเขากันเขากัน
ต้องหาได้อะไรกิน
ได้ติม
ไอติมค่ะ
ผักออร์แกนิกจ้ะพี่น้องค่ะ เด้อจ้ะพี่น้องค่ะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมันแซ่บๆน้ำน้องแพนน้ำเมนวลน้ำนองเจ้าขาเด้อจ้ะ หรือน้องเจ้าขือเฮ้ย
ไม่ใช่
เหรอคะน้องอะไรคะ ถ้างั้นน่ะ ยายก็จำไม่ได้เนาะ
น้องเจ้าค่ะ
เหรอนั่นแน่พูดจนได้
น้องเจ้าขา
น้องเจ้าขาเป็นลูกใคร
ลูกมาม่า
มาม่าชื่ออะไร
มาเพชร
อืม
รักมากไหม
แล้ว
รักมาม่าไม่ไหม มากไม่
ไม่
แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ สมพอดี
ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องค่ะแชทบ่พอ
มาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ตุ่มปลาแซ่บๆ เป็นกับแกล้มก็สิดีนะน้องแพนเนาะ ถ้ากับแก้ม ถ้ากับแก้มก็สิเป็นจังสีได้อจ้ะ ตัวนี้จะได้รสชาติสมปลาหลายกว่าแซ่บ หอมกระเทียม ขอข้าวมา
โอ้ แซ่บ
มันหอมกระเทียมจ้ะ แล้วก็หอมปลาสุก จ้ำแจ่ว ได้อะไรกินคะ
ได้ติมและติม
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิคะขอเอ็กโคหน่อยค่ะอ่ะ
ว้าว
ว้าว
เด็กปั่นยายนวลจ้ะ
กินอยู่
กินกับบอกพี่เขากันค่ะ
ครับ กินแล้วเฮียแตกเฮียแตนพี่น้องคะคืออาหารที่อร่อย วันนี้ได้สาวสวยมาด้วยค่ะ กระเทียม รักกันเหรอ
กินไหม กินไหม
กินไหมคะ
ไม่
เนี่ยกินไหมคะ
เผ็ดเผ็ด
เยี่ยมมากถึงมัก ล่อร้านหยอกร้าน ร้านกับติดติดจ้ะพี่น้องค่ะ
ทำไมเธอรู้ว่ามันเผ็ด มันอาจจะหวานก็ได้
สมไหมล่ะ สวยมาก ละเอียดยิบเลยจ้ะ เนื้อ
แบบ
เนื้อ เนื้อเพื่อนเนี่ยจะเป็นละเอียดยิบเลยนะน้องแพนเนาะ อร่อย พี่น้องคะ
เพิ่นส่งมาให้ได้หลายมื้อแล้วก็ยังอันเปิดกินยังบ่สมค่ะเนาะพอดี
รสชาติพอดีเลยจ้ะ
แล้ว
เพราะเราเก็บในตู้เย็นเนาะ
แม่น
แถมเย็นๆแสบๆความจ้ะมันจะออกเย็นๆ
อยากกินพิมอีก
อืม อืม
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
อร่อย
เอาละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะถ้ากินหมู่มากคิดว่าสุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ